ติงมันที่พี่น้องป้าดพี่น้อง เอ้ย
เอ๊ะ
โอ้ยเบิ่งเนี่ยนี่พูดเหรอ หวานครับ
โอ้โห สมกับเอาขึ้นยากพี่น้อง โอ้สวัสดีค่ะ มาโกนมันจ้า อุปกรณ์พร้อมจ้ามามาลุ้นกัน มาผู้เดียวเด้อพี่น้อง มาจ้า มาเร็ว เล็กเอกมาเน่าพี่น้อง โอ้คือไงเด้ ตามหัวสอนบ่ กำลังใจให้แม่เวยได้เด้อจ้า มาแถวหน้าเนี่ยมาผู้เดียว จั๊วะโหลดพี่น้องโอ้ย กลับหน่อยหนึง อยู่ริมน้ำ โอ้ยจอดรถไปทั้งๆ เบิ่งสิสับอีกแล้ว โอ้ก็ตั้งหัวใหญ่แท้ โอ้ ขึ้นแล้วโอ้หัวใหญ่ดินี่ โอ้ หัวใหญ่ดินี่ ไป นั่งอย่างเราคือเป็นไง มันอะไรเนี่ย โอ้ตะขี้ตุ่ม อืม นี่ก็แห้ง หลุดหัวนี้แต่ละ ใหญ่บ่โอ้กำลังงาม แล้ว อีกหัวนึง อืด ใหญ่บ่ กำลังกินแซ่บพี่น้องโอ้เหนียว ลมแห้งแห้ง เออพี่น้องหัวนี่มีจุกเอา อืด โอ้ ใหญ่ นี่อีกหัวหนึ่งพี่น้อง แต่ว่ามันอยู่ในเงาใหม่คือเสียวได้แล้วอันนี้คือหากใหม่ อันนี้คือมัน จะฟังน้ำ โอ้เป็นหัวนี่ รุ่นหัวนี่พี่น้อง อยู่บ่คืน อืด อืด หัวหรือไง กำลังงาม พออีกหัวหนึ่งนะพี่น้องเอา คือเน่นเท่ อุ้ยเป็นแต่ใหญ่แท้ จุกเอาเลย โอ้ยบ่ขึ้นละบาดเดียวเด้อ ขึ้นบ่บานนี่ ขึ้นหรือบ่ขึ้น ขึ้นหรือบ่ขึ้นยี่ซ้ำไหน ยี่ซ้ำไหน โอ้โห สมกับเอาขึ้นยากพี่น้อง โอ้ สมกับเอาขึ้นยากอยู่ อู้นพุ่นน่ะ หันเอานี่ หันเอาในหูนี่ นี่มันหัวนี่มัน จะว่าขาดเด้ เป็นขาวๆ จักหัวละบาดนี่ เอ้ายังขาวเปิ้นๆอีกอยู่ผลพี่น้อง สองหัวติ โอ้ย เดี๋ยวน้ำอีกก่อน เดี๋ยวนี้ หน่อยหรือไง จะมีอีกติ่งหนึ่งนี่ ไปใส่นะ ไปใส่แล้วไปใส่แล้วเดี๋ยวนั่นมันก็ โอ้ยตัวนึง ขึ้นมา มันจะขึ้นอยู่ด้วยล่ะ อึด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  เอ้าขาด โอ้ย มาสิบ่เอาเสียมงัดว่าสั่น อืม อ๋อ โนโน กันนะ มันเหนียว เป็นไงโอ้นิดเดียวนึง อืม เอาไปต้มกิน สีละพี่น้องเอ้ย อุ้ย การสิขายให้กะจ้าสิขายจังไหน ไปเลือกหัวซับออกแล้ว ก็เหลืออยู่นิดเดียวหัวบ่ซับ หัวบ่ซับก็บ่อยากให้พี่น้องกินเนาะอยากให้กินงามๆ กินหัวนี้ก็ได้ ก็ขึ้นยากยากได้ล่ะ เพราะงัดแหน่ก็แตก อืม เป็นไหน มันมันเปาะ ดินเหนียวเหนียวบานมันกับเปาะเปาะ ทีละก็สิเอาได้แต่ละหัวพี่น้องเอ้ยระวังปันไดกับมุน มันค่าอีหยังก่อ อืม เจ้าค่าหยังก่อคือเอายากแท้ อึด อึด มันกันหนามันใหญ่ซ้ำใดยันนี่ มันกันนะ โอ้ใหญ่ดอก สวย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 มาสัน <laughs> เบิ่งหัวนี่พี่น้อง สับหัวมันจั่ว ใหญ่มองมาฟังให้หน้าละบาด อ่าพี่อ้วนมาสมทบแล้วพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องเข้ากามาพี่น้อง
พี่อ้วนมาแต่เมืองอุบล ออกนำออกมาบาดนี่ กุนซอยกันบาด มีมูแล้วพี่น้อง พี่น้องมาลุ่นหัวนี่ ติงบักใหญ่ปุ่นมึงติง แต่ว่าหัวสีซ้ำใด อึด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  โอ้สวย
นี่พี่น้อง หัวหนึ่ง
ใส่ เดี๋ยวไปเบิ่งตำตะวัน
นี่ โอ้หัวสวยอยู่ น้อง หัวแรกแหกหมาเนี่ยนี่เอาก็มาเจาะลง หัวใหญ่พี่น้อง หัวสำไข่เบอร์ศูนย์นี่แหละ โอ้สวยสวย
โอ้สามหัวจ้ะ ทำอมยิ้ม อันนี้เสียไปปลูก หัวหน่อยมันเอาไปปลูกไว้พี่น้องพี่หน้าก็ได้ขุดมันจังบ่ดับ
โอ้ ไข่เบอร์หนึ่งตุน กำลังกินเสียวด้วยซ้ำเนี่ยโอ้ หัวนี่ก้อน นี่ สวยๆ อีกหัวหนึ่ง อึ๊บ อึ๊บนี่ สองหัวเรียงกันเลย นี่เราไม่อุ้ยปุ่นไม่อุ้ยอยู่ข้างทั้ง น้อง ยาวไปปุ่น ก็ลงหัวผม นี่ย้อน
อืมสองหัว
หัวนี่ เอาหัวนี่ก่อน เดี๋ยวเอาหัวนี่ โอ้ย นี่ อื้อ โอ้ขึ้นเอาหัวนี่ก่อนสิ โอ้ มากินเป็นหลวงเลย เดี๋ยวเดี๋ยว อืม อุ้ยสวยๆเลยพี่น้อง นี่ สองหัว ใหญ่ ขาวอวบครับ หัวมันทำซ้ำกันเบิดเลยมันแถวนี่ สวยๆงามๆ เออพี่น้อง
อ้วนคือได้แต่หัวใหญ่ๆแท
ปัดโถ
้
เบิ่งติล่ะ
ใส่
กูล่ะ
ปาด โอ้โหสวยงาม มาซับ มันมีแผลเลยหัวนี่
อึ๊บ อุ้ยมันติงมันที่พี่น้องป้าดพี่น้อง เอ้ย
ใส
โอ้ยเบิ่งเนี่ย่นี่
ปาด
พูดหรอ หวานครับ มาที่หลังดังกลัวเด้อพี่น้องเลย
โอ้
ขุดดอกขุดดอกมันต้องหัวยังไง เอ้า ยาวไปไม่อุ้ยพุ่น บรรยากาศพี่น้อง ร่มกับบ่แห้งเพิ่นเด้ ห่อนอยู่ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ เอารุ่นไปเงี้ยวๆพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง เบิ่ง เอาหัวแหลกก่อน หัว สองหัว นี่สามหัว หัวที่สี่ โอ้ยหัวที่สี่หมดใหญ่ดอกพี่น้อง
นี่มาเบิ่งของแม่อุ้ยมันสิใหญ่บ่ พี่อ้วนคือได้แต่ของใหญ่ๆแต่พี่น้อง แม่อุ้ยคือบ่พอหัวใหญ่
เดี๋ยว
ใหญ่ไหม
นี่เบียดกอหญ้า นี่เบียดกอหญ้า
โอ้ยตำนี่ก็เอา ใส่คงตุกวันนะ
พี่น้องพี่น้องนี่หัวหนึ่ง
โอ้
นี่สวย นี่หัวที่สอง อ้าหัวนี่ เฮ้ยพี่น้อง เบิ่งเด้อ
ปาด
สวยงามมากเลย
พี่อ้วนคือได้แต่อันใหญ่ๆแต่พี่น้อง
พูดละ เอ้ยขาวจั๊วะเลย
แม่อุ้ยคือได้แต่อันน้อยๆ
อืม
ออกมาเป็นแซงเป็นแซงเลยมันแซง สมกับมันแซง นัวหน่อยฟังไว้
ตีกัน อ่าสิ ตีง่ายๆหัวใหญ่บ่ โอ้ หัวกับซ้ำไข่เบอร์ศูนย์เหรอน้อง อืมอืม ยังกันเลยสองหัวซ้อน โอ้ยสวยๆ อืม นี่ หัวกำลังงามพี่น้อง
หัวนี่มันตัวอ้วน
น้องเอ้ย พูดเหรอ
อุ้ยมีตัวบักใหญ่ๆ
อืม
มาที่หลังคือหมานเลยพี่น้อง
อืม พี่ดังดังกลัวพี่น้องเอ้ย
แต่ของใหญ่ๆ
อืม
รุ่นรุ่นรุ่น หน่อยได้ไง
โอ้ ใหญ่อยู่ น้องโอ
โอ้้
นี่ อืม เห็นแต่ของไงมือ
คุยเนาะพี่น้องเนาะ เห็นว่าหมานก็คุย
อืมอืม
แต่อีกหัวหนึ่ง
อืม ตวนกันเลย นี่
ไหน กำลังงาม
งาม ไม่โดนน้ำไม่เว้ย
เสละหัวมัน
นั่นดิ โอ้ หมูกำลังบอกว่าดีบ่งามเลยพี่น้องกำลังเสียบ โอ้ย เต็มตาละพี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะ มันซ่อนมันครับ เฮงขุดเฮงมัน
กลางมองอยู่บ่ กลางมองอยู่บ่ หนู ปูห้องมาบอกว่าได้หนูสิพี่น้อง จักโต เออ เดี๋ยวไปเอา นา ตรงขามกับนา บรรยากาศ เอาเศร้าคุดแล้วคือบ่แดดบานนี่ โอ้ยพี่อ้วน ตรวจกระตาหมอกกอก
มาที่หลังนะพี่น้องหัวใหญ่ผลงาน
อ้วน คุยคักมาที่หลังที่หลังอยู่นะพี่น้องเออ
<laughs> เต็มตาคือเก่า
จะมัน ขี่คุยขนาดเลยมาพุละคัน มาพุละรอบกับมอเตอร์ไซค์พุละคัน
แต่หัวใหญ่
เออไปเบิ่งไกลๆ อุ้ย สอนดิ ไป ไปแล้วจ้า
ครับคลิปหน้าพบกันไหมครับ
กดติดตามแม่อุ๋ยนำเด้อเป็นกำลังใจให้แม่อุ๋ยนำเด้อจ้า